ชอบตรงแบบนี่แหละผ้าคีริ้วนี่แหละ
เออห้อยผ้าคีริ้วเยอะนะคะสะใจโอป้าไปเลย
โอ้โหสะใจมากฉันรักร้านนี้พูดเลย
ดูสิ นี่ไง
อือหือกองทัพผ้าคีริ้วลุยฮะ
ทำไมไม่ทำไมไม่รักคนที่หาคะคนที่ปักหมุดให้คุณ
เขายำมาให้แล้วแต่เราขอน้ำจิ้มเราราดหน่อย อือหือยั่วๆไปนะจ๊ะแบบนี้ ลุยครับ มีเอ็นมีเนื้อเปื่อย
คือน้ำกับแห้งอ่ะเขาจะใส่เครื่องไม่เหมือนกันไหมอะไรต่างกัน
ติดมาให้ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับอ่าอะไรต่างกันถูกต้องครับ
อืม
ลุยฮะ อืม
เนื้อเนื้อดีเหรอ
อร่อยมาก เส้นโคตรดีเลยพูดเลยต้องเบิ้ลแน่นอน
อวบมากคือจะเบิ้ลหนึ่งกับสองชามสองชามก็เรียกว่าเบิ้ลแล้วนะคุณ
ลุยฮะ
เจ๊วาเจ๊หยงขนมจีนไหหลำยำไทยยำไหหลำนะฮะร้านนี้ ขนมจีนไหหลำนี่หากินอร่อยยากนะแต่ร้านนี้คิดว่าไม่พลาดแน่นอนอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือแห้งเนื้อครับแห้งเนื้อเปื่อยใช่
อ๋อนี่คือแห้งเนื้อเปื่อยนะฮะจะมีอะไรบ้างโอ้โห
มันมีเนื้อเปื่อยมีหน่อไม้มีเอ็นแก้วครับ
มีเนื้อเปื่อยอ๋อเนื้อเปื่อยหน่อไม้เอ็นแก้วน่ากินมากฮะแห้งเนื้อแบบไหหลำเนาะแล้วอันนี้คือ
ใช่ครับอยู่ในรวม อันนี้คือแห้งหมูครับผม
แห้งหมูใช่ไหมฮะโอเคแห้งหมูก็มีเนื้อหมูเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เครื่องต่างๆนะฮะมีผ้าคีริ้วด้วยของโปรดเลยโอ้โหแล้วนี่เส้นแบบไหหลำนะฮะเส้นแบบไหหลำเป็นจะเป็นเส้นกลมๆเนาะแล้วก็มีเห็ดหูหนูอันนี้เนื้ออะไรฮะ
อันนี้เนื้อสด
อ๋อนี่เนื้อสดแล้วก็มีถั่ว อ่าแล้วอันนี้เป็น
หมูเปื่อย
หมูหมูเปื่อยมีหมูยอด้วยแล้วก็มีถั่วมีงาแบบนี้นะฮะ
วันนี้นะคะพาโอปป้ามาลองขนมจีนไหหลำนะคะไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราไม่เคยกินเหมือนกัน
ที่แน่ๆอร่อยแน่นอนแล้วมีผักกาดดองด้วยขอชิมก่อนนะฮะ
ไหนอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน ฉันจะให้ดูโอ้น้ำซุป
โอ้น้ำซุปเชงๆเลยแบบนี้มันใช่มากเวลาปรุงนะเขาบอกว่าให้ใส่กะปิไปหน่อยนึงแบบนี้เพื่อความหอมนะฮะ
อืมคุณคุณยายบอกให้ใส่กะปิ
อ่าแล้วก็พริกน้ำส้มได้ตามที่เราอยากใส่ลงไปนะครับ
คุณยายบอก
อ่า แล้วก็
แบบอย่างละช้อนแต่กำลังดีนะ
ใช่ใช่แล้วก็พริกป่น อ่าอันนี้เราใส่เองอาม่าอาม่าอาม่าไม่ใช่คุณยายอาม่าอาม่า
อันนี้คุณยายไม่ได้บอก เอออาม่าอาม่าอาม่าเออเออเราเราเรียกอาม่าเออลืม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 
แล้วคนจีนอย่าลืมที่รักไม่ได้ไม่ได้เสียเสียเสียนี่นี่นี่มาชิมน้ำปรุงเสร็จแล้ว อร่อยมากน้ำมันแบบ โหดีมากแล้วดูเส้น เส้นเขาจะเป็นเส้นหนาๆกลมๆหน่อยนะฮะมา
เส้นน่ะดูดีอ่ะเออ
ลุยครับ
อืม
อืม
เส้นดีไหมเหมือนอุด้ง
เหมือนเป็นเส้นข้าว
เอาเส้นข้าวให้อุด้งเป็นเส้นข้าวมาสิ
อืม เส้นข้าว กลิ่นคล้ายๆขนมจีนเลยอ่ะอืมนี่ฮะ
อ่าแต่เขาใส่แบบผ้าคีรงผ้าคีริ้วนะ
อืมลุยครับ
น้ำส้มกลิ่นหอมหอม
อืม สุดมากเลย
เครื่องเขามีอะไรบ้างอะคุณคุณไม่ได้บอกเลย
ข้าวซีอิ๊ว
แล้วก็เนื้อ
เนื้อสดสองอย่าง
อืม
อืมนี่ข้าวซีอิ๊ว
อืม
อืม กรุบๆเลยดื้อๆเลยมา น่ากินมากเลยครับ
น่ากินมากและกินอยู่
เหลือ โห
แสดงว่าอร่อยจริงนะคะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
อืม
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ถ้าป้าพูดไม่รู้เรื่อง
อืม อืม เนื้อสด เฮ้ยร้านนี้เด็ดมาก
ไม่จิ้มเหรอคะคุณ
ไม่จิ้มเขากินนี่ก่อนเลยฮะ มาฮะ ลุยครับ
เป็นยำเนื้อ
อ่
ไม่มี
อืม
า
เส้นจะเป็น
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวอีกชามหนึ่งก่อนค่ะวันนี้เราสั่งมาทั้งน้ำและแบบนี้นะคะ
ยำเลยด้วย อืม มา
จะเป็นแบบแห้งแบบแห้งของเขาจะเป็นแบบนี้สไตล์ไหหลำ
อืมอืม
ส่วน
แบบแห้ง
แบบแห้งก็มีอันนี้เหมือนกันใช่ไหมผักกาดดองเหมือนกัน
ใช่แบบแห้งมีประกาศดองแต่น้ำเขาเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ
แต่ เอาชิมสิ
น้ำคล้ายๆน้ำน้ำราดหน้าเหมือนกับน้ำหน้าไก่เลยเนาะแต่แบบแบบเนี้ยจะใส่ถั่วด้วยอ่าใส่ถั่วลิสงใส่งา
เพราะเราก็ไม่เคย อืม อ่า
อืมคล้ายๆโกซิหมี่เบาๆ
เป็นยังไง คล้ายๆโกซิมี่
อืม เฮ้ยแต่หอมเลย วันนี้ฉันกินชุดใหญ่แน่นอนอ่ะใส่กะปิหน่อย
อ่ากะปิต้องใส่อาม่าบอก
อ่าใส่กะปิแล้วมันหอมเราชอบนะ แล้วก็พริกน้ำส้มอย่างนี้ลงไป้
น้ำส ม
อืม ทุกอย่างมันมีพริกป่นคือคือมันจะคือความดือ
จะ
อือหือแล้วคนเลยฮะ เป็นการกินที่แบบ กินแบบไหนแล้วเขาปรุงแบบเราจริงๆนี่แล้วเป็นแบบนี้นะฮะเขามีเนื้อเปื่อยมีเอ็นมาให้ด้วย
อืม
นี่มีเอ็นมีเนื้อเปื่อย
คือน้ำกับแห้งอ่ะเขาจะใส่เครื่องไม่เหมือนกันนะอะไรต่างกัน
ติดมาให้ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับอ่าอะไรต่างกันถูกต้องครับ
อืม
ลุยฮะ อืม
เนื้อเนื้อดีเหรอ
อร่อยมาก
เนื้อนุ่มเหรออะไรสิ
เนื้อหอมมากติดเนื้อติดเอ็นหอมมาก ความเงางามของเส้น
ใครใครสั่งไม่เป็นนี่กระเด็นได้นะ
อืมลุยครับ
น้ำมันเหมือนเคอรี่อ่ะ
อืม
อืม
อืม ดีเลย
แต่ทางไหหลำเรียกว่าแบบนี้คือแบบแห้งแล้ว
อืมมีหน่อไม้ด้วยมีผ้าคีริ้วมีหน่อไม้กินด้วยอย่างนี้นะฮะมา
อืม
เฮ้ยร้านนี้ประทับใจว่ะลุยครับ
ร้านนี้จะปิดวันจันทร์ที่สองและสี่ของเดือนนะคะ
อืม
แล้วก็เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มมาที่นี่
อืม
อันนี้คืออะไร
ยำแห้งยำไทยแบบแห้ง
ยำไทยแบบแห้ง
อ่าเป็นแบบยยำไทยนะฮะมาผ้าคีริ้วใช่ไหม นี่ เขายำมาให้แล้วแต่เราขอน้ำจิ้มเราราดหน่อย อือหือยั่วๆไปนะจ๊ะแบบนี้ ลุยครับ อืม นี่ขนาดใส่น้ำจิ้มไปนะกลิ่นมะนาวยังหอมทะลุขึ้นมาเลย อือหือ มา
ดูแล้วดูแล้วดูชิ้นเนื้อ
ชิมดูก่อนชิมดูก่อนมา
อ่ะชิม
ความฟินขั้นสุดลุยฮะ
นี่ก็พริกแน่นเต็มเนื้อแล้วนะ
อือหือ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ อร่อยมาก
ใช่ไหมเออ เพราะว่าฉันว่าดูเครื่องมันแน่นแล้ว
ชอบตรงแบบนี่แหละผ้าคีริ้วนี่แหละ
เออห้อยผ้าคีริ้วเยอะนะคะสะใจโอป้าไปเลย
โอ้โหสะใจมากฉันรักร้านนี้พูดเลย
ดูสิ นี่ไง
อือหือกองทัพผ้าคีริ้วลุยฮะ
ทำไมไม่ทำไมไม่รับคนที่หาคะคนที่ปักหมุดให้คุณ อือหือ อือหือ
ขนมจีนไหหลำเจ๊วาเจ๊หยงนะมาตำได้ร้านนี้สุดยอดมากโคตรเฉียบเด็ดจริง